ธรรมชาติล้วนสร้างสรรค์ สิ่งที่สวยงามให้เกิดขึ้นแก่มวลมนุษย์ วันนี้มาชมธรรมชาติ ในอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะครับ แสงอาทิตย์ส่อง หินที่สวยนะครับ นี่เป็นพลานสำหรับการนั่งก่อนเดินทางขึ้นเขา ภูเวียง ภูเวียงนะครับ มีความสวยงาม มีความตระการตาเป็นอย่างยิ่ง ใครอยากมาก็มาชื่นชมได้ ชื่นชมธรรมชาติ ชื่นชมทัศนียะป่าไม้นะครับ ดูทางขึ้น ไปละ ขึ้นไปสูงๆ ดูการเดิน ดูทุกย่างก้าว ดูล่างดูบน ไป ไปต่อ